เจริญในธรรม ท่านผู้สนใจในการฟังธรรมทั้งหลาย ห่างหายไปหลายวัน วันนี้ก็มีโอกาสที่ได้มาปรารภธรรม ช่วงเทศกาลมาฆบูชา ก็ผ่านพ้นไป ก็สะสมบุญตามกำลังสติปัญญา ตามกำลังศรัทธาที่มี เพราะนั้นการที่เราท่านทั้งหลาย เกิดมาในโลกนี้ ก็ต้อง เข้าใจโลกนี้ เพราะโลกนี้เป็นทางผ่าน ที่เราท่านทั้งหลาย ผ่านมาสร้างบารมี เพื่อจะสั่งสม เป็นเสบียงจิตเสบียงใจ ไปสู่เส้นทางข้างหน้า เพราะฉะนั้น การทำบุญ จึงเป็นเรื่องจำเป็น การรักษาบุญก็เป็นเรื่องจำเป็น เหมือนเราแสวงหาของที่เราต้องการ เราหามาได้เยอะ แต่การเก็บรักษาไม่ดีพอ ของอาจจะลดหายล่วงหายระหว่างทาง ยิ่งแสวงหาเท่าไหร่ มันก็ ไม่เหลือตามที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นการทำบุญ มันเป็นเรื่องของบัณฑิตชน บัณฑิตชนนั้นกล้าที่จะทำบุญ เพราะบุญมันเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณต้องการ บุญมันเป็นเครื่องนำพาไปสู่ความเจริญยิ่งยิ่ง เพราะนั้นการรักษาบุญ จึงเป็น ความปราณีต ต้องใช้ความละเอียดอ่อน โดยเฉพาะ การประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น มันเป็นการ ทำให้บุญของเราสะอาด ทำให้บุญของเรามีคุณค่า ทำให้บุญของเรามีกำลัง ยิ่งบุคคล ที่ฝึกตน อยู่บ่อยๆปุณะปุนัง เอาเวลา ของชีวิต มาทบทวน ดู วันคืนล่วงไปล่วงไปนั้น เราได้สั่งสมบุญให้กับวิญญาณของเรา จิตวิญญาณของเราได้บุญจากการกระทำ จากคำที่พูด จากแนวที่คิด มันก่อให้เกิดบุญเกิดกุศล กับตัวเอง ได้มากน้อยแค่ไหน เพราะเราจะเห็น ว่าการฝึก จิตฝึกใจด้วยกายกัมมังวจีกัมมัง มโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะระพันตเถปทักขิเน นั่นเราจะเห็นความ ความปราณีต ของการฝึก ด้วยกายกรรม วจีกรรมมโนกรรม ที่เป็น ปัจจัยหลัก ถ้าหากว่าบุคคลเรา ไม่ได้ฝึกตน ไม่ได้เข้าถึงตัวตนของตน ที่แท้จริง ก็จะเนิ่นช้า ไป กับโลก เพราะโลกนี้เป็นวัฏฏะ มันวนเวียน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เหมือนเช้าขึ้นมาสายบ่ายเย็น นะก็ ค่ำคืนดึกดื่น ค่อนคืนก็ สว่าง หมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่อย่างนี้จะเป็นวัน อะไรอะไรก็ตามมันก็จะเป็นของมันหมุนเวียนเปลี่ยนไป เราผู้มาอาศัยโลกนี้ เพื่อมาสร้างบารมี เราจึงจำเป็นจะต้องฝึกตน ฝึกเรียนรู้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเรา สิ่งที่มันเกิดขึ้นในกาย ในกายของเรา ในคำพูดของเรา ในการกระทำของเรา สมบัติใดๆ จะมีค่าเท่ากับบุญนั้นไม่มี บุญที่เกิดจาก คำพูด บุญที่เกิดจากการกระทำ จากคำพูด จากแนวคิด นั้นเป็นเส้นทางบุญที่ปราณีต ที่แตกต่างกัน ตาม ขณะ หนึ่งหนึ่ง ที่เราได้กระทำ เพราะนั้นจิตที่ไม่ฝึกตนนั้น จิตที่ไม่ใส่ใจตนนั้น จึงเนิ่นช้า เหตุที่เนิ่นช้าก็เพราะว่า ไม่ได้น้อมจิตน้อมใจ ไม่ได้สร้างศรัทธา ให้กับตัวเอง ว่าเรา ก็เป็นผู้หนึ่ง ที่จะฝึกตนได้ ผู้ฝึกตน คือผู้เจริญ ผู้ไม่ฝึกตนคือผู้เสื่อม เสื่อมอย่างไร เสื่อมไปตามสังขารร่างกาย อายุขัยมันเสื่อมไป จิตใจก็จะไปยึด ติดในรูปในร่างในสังขารร่างกายก็เสื่อมไปตาม ส่วนผู้ที่ฝึกตนนั้น ฝึกจิตฝึกใจเห็นความจริงสัจธรรมที่เกิดขึ้น จึงทำใจได้ฝึกทำใจของตนเอง ขัดเกลาจิตใจของตนเองให้ปราณีตให้สุขุมขึ้น จึง เห็นคุณค่า มันจึงเจริญ เห็นคุณค่าของคำพูด เห็นคุณค่าของการกระทำเห็นคุณค่าของคำพูด เห็นคุณค่าของแนวคิด คิดอย่างไรมันจึงเจริญ พูดอย่างไรมันจึงเจริญ ทำอย่างไรมันจึงเจริญ เพราะนั้น แนวคิดคำพูดการกระทำต่างๆเหล่านั้น มันจึงเป็นมรดก ของ เราเอง ฝึกเช่นไรก็ เป็นเช่นนั้นเพราะมันเป็นเช่นนั้นเอง ทำเช่นไรก็เป็นเช่นนั้นเพราะมันเป็นเช่นนั้นเอง วันคืนล่วงไปล่วงไป นับวันที่สังขารร่างกายของเรา จะหมดไปสิ้นไปกับกาลเวลา อายุขัยในโลกมีน้อย บุญ ที่เราได้อาศัยสังขารร่างกายนี้ ทำ ที่มัน จะเป็นเสบียง คลังเก็บ จะเป็นเสบียงเดินทางไปสู่ปรโลกนั้น เราเตรียมพร้อมเราเตรียมตัว เราเตรียมใจของเรา ได้มากน้อยแค่ไหน เพราะนั้นการกระทำคำที่พูดของเรานั้นแหละ คือ เส้นทาง ที่เราควรใส่ใจ โอปนยิโกน้อมเข้าไป เราบกพร่องตรงไหนในชีวิตของเรา เราบกพร่องตรงไหน ในการกระทำของเรา เราบกพร่องตรงไหนในแนวคิดของเรา ที่มันย้อนเข้ามาประทุษร้ายของ ตัวเราเอง ให้เกิดความเร่าร้อน ให้เกิดความ ขุ่นเคืองให้เกิดความ หงุดหงิดฟุ้งซ่าน เราก็ต้องน้อมเข้ามาดู ว่า ชีวิต ที่ดำเนินมา ตั้งแต่ เล็กจนถึงปัจจุบัน ให้เราน้อมมาดูตัวของเราเองนั่นแหละ การเป็นอยู่ของเรา การกระทำของเรา แนวคิดต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา มันเป็นไปเพื่อความเจริญกับตัวเราไหม เป็นไปเพื่อประทุษร้ายตัวเองไหม ฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆปุณะปุนังฝึกสร้างศรัทธา หันเข้ามาทำบุญกับตัวเองบ้าง การทำบุญ ที่จะก่อให้เกิด วาสนาบารมี ให้กับตนเองได้มาก ก็คือการทำบุญกับตัวเอง การทำบุญกับตัวเองก็คือ การสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้น กับตัวเราเองบ้าง คนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำได้เราต้องสร้าง เอามานะล้างมานะคนอื่นเขาก็ยังทำได้ คนหลายคนก็เป็นคนเหมือนกัน ศักยภาพ ต้องฝึกเอา พรสวรรค์ไม่พอ เราก็เอาพรแสวง แสวงฝึกแสวงทำแสวงคิด พยายามขนขวาย ที่จะพัฒนาตัวเอง เอาเวลา ของสังขารร่างกายที่เหลืออยู่ น้อมปปติรูปังโอปายิกังน้อมเข้ามานะ ดู จงเป็นที่พึ่ง ฝึกให้เป็นที่พึ่งแห่งตนเขาเรียกว่า ตนเป็นที่พึ่งของตน เพราะ ใครก็ช่วยเรา ให้เปลี่ยนนิสัยเราไม่ได้ถ้าเราไม่เปลี่ยน ถ้าเราไม่ฝึกตนใครจะฝึกให้เรา พระบรมศาสดาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็บวชให้ภิกษุหลายรูป เป็นเอหิภิกขุปสัมปทา ที่ได้ประสบความสำเร็จในการประพฤติปฏิบัติ ก็มีที่ล้มเหลวในการประพฤติปฏิบัติก็มี เพราะนั้น พระองค์ก็แค่ ชี้แนวทางให้เรา ผู้ที่จะเดินทางก็คือตัวเรา เมื่อพระองค์ชี้ทางออกบอกทางถูกแล้ว เราผู้เดินทาง ก็ต้องเชื่อมั่นในคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นประทีปผู้เป็นดวงตา ตั้งจิตตั้งใจเดินโดยการประพฤติปฏิบัติ อะไร จะพูดอะไรอะไรให้ประกอบด้วยเมตตา จะทำอะไรอะไรให้ประกอบด้วยเมตตา จะคิดอะไรให้ประกอบด้วยเมตตา เมตตาสงสารตัวเอง เมตตา สงสารคำพูดสงสารการกระทำ ฝึกจนมันเห็นแยกแยะออก ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา มันก็มาจากมรดก ที่เราเคยทำที่เราเคยคิดที่เราเคยพูดทั้งนั้น มันไม่เคยบังเอิญ ไม่มีอะไรบังเอิญเลยในชีวิต เราต้องขนขวาย ฝึกตนเองอย่าได้ประมาท เพราะบุคคลที่จะสอนเราได้ก็คือตัวเราเอง เพราะตัวเรารู้ว่าเราเกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจ เกิดความหงุดหงิดเกิดความฟุ้งซ่านเกิดความรำคาญ เราน้อมไปดูสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นกับเราเอง การฝึกมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม เป็นหน้าที่ของเรา ฝึกรู้ฝึกเห็น ฝึกรู้ฝึกวาง ฝึกรู้ฝึกเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น สร้างศรัทธาให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เชื่อมั่นในการกระทำ ที่เราฝึก ทำเราใด เป็นไปเพื่อการจางคลายความทุกข์ ไม่สะสมกองกิเลส นั่นคือธรรม นั่นคือวินัยของพระตถาคต ส่วนธรรมเราใดเป็นไปเพื่อความมัวเมาลุ่มหลงสะสมกองกิเลส สะสม <coughs> ความทุกข์ ให้กับจิตวิญญาณของตน นั่นไม่ใช่ธรรม ไม่ใช่วินัย ของพระตถาคต เพราะนั้นเราจะเดินตามรอยยุคลบาทขององค์พระศาสดานั้น เราก็ต้อง <coughs> อาศัย ไล่เลียง ฝึกดูทบทวนดู เหมือนพ่อค้าแม่ค้าที่เขาค้าขาย เขาจึงรู้สินค้าที่เขาขาย เขารู้ปริมาณที่ขายและราคาที่ขายผลกำไรขาดทุนแต่ละวันละวันเขาต้องเช็ค เช็คดูแล้วก็ต้องหาสาเหตุดู ผลประกอบการแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีไตรมาสแต่ละไตรมาสชีวิตของเราก็เหมือนกัน ฤดูกาลผ่านไปวันเดือนปีผ่านไป ผ่านไปเนี่ยเรา มีผลกำไร ในการได้เกิดมาในโลกมนุษย์นี้ มีเสบียงคลังที่จะไปต่อในปรโลกในอนันตจักรวาล อีกมากมายมหาศาลในสากล จักรภพ ต่างๆล้วนแต่วิญญาณ ของเราจะต้องอาศัย บุญเป็นเสบียงคลัง ที่จะเดินไปต่อเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น ก็ให้เราท่านทั้งหลาย ผู้ไม่ประมาทในชีวิต ผู้เห็นโทษเห็นภัยในสังขารร่างกายอันน้อยนิดที่เหลือ อยู่ไม่มาก จงตั้งสติ สัมปชัญญะน้อมดูเพ่งดู มันเจ็บมันปวดตรงไหน มันเหนื่อยล้าตรงไหนก็เพ่งเข้าไป เติมเต็มส่วนที่ขาด ตัดส่วนที่เกิน ประคับประคองจิตใจของเราปะคันหติปะคะหติ ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ให้รู้ความจริงอันประเสริฐที่จะเกิดขึ้น เป็นเส้นทางเป็นญาณญาณังเป็น ความรู้ ที่จะนำพาประทีปคือแสงสว่าง มาสู่จิตสู่ใจของเราเพราะฉะนั้น ก็ขออนุโมทนา กับเหล่าท่านทั้งหลายผู้มีศรัทธาในบุญ ผู้มีศรัทธา ในคำสอน ผู้มีศรัทธาเชื่อมั่นในการประพฤติปฏิบัติของตน ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบความสำเร็จ ในการฝึกในการหัดในการประพฤติปฏิบัติสั่งสมเสบียง แก้วเสบียงคำที่จะ เป็นเสบียง ไปสู่ปรโลกังไปสู่ปรโลกก็ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงสำเร็จ ในการแสวงหาด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตน ทุกคนทุกท่านเทอญ